นี่ครับผมครับมาซ่อมไดร์เป่าผมกันครับเพื่อนครับ เป็นของยี่ห้อ King Power นะครับ รหัส 60200 นะครับ 6200 นะครับ อาการคือเสียบไฟ นะครับเพื่อนครับ โหมดสวิตช์ ไม่ทำงานนะครับ สีแดงน่าจะร้อนนะอันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องลมนะครับ ไม่ทำงานเลยครับเพื่อนครับ นะครับ ก็อย่าลืมกันเพื่อนครับสำหรับเพื่อนที่จะส่งซ่อมนะครับ ตอนนี้ คลิปวิดีโออาจจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์เสริมความงามนะเพื่อนครับ อย่างนี้ครับเพื่อนครับ เยอะเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ใครที่ใช้อุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องเสริมความงามก็เข้ามาดูมาชมครับ แนวทาง ตรวจเช็คแก้ไขหรือว่าเพื่อนๆที่จะส่งซ่อมก็เข้าไปที่ คอมเมนต์ครับ ก็จะปักหมุดช่องทางการติดต่อนะครับ บางท่านบอกว่าโอ้ดูในคลิปแล้วทำได้แน่นอน แต่ไม่มีอะไรก็ทักไลน์เข้ามาพูดคุยกันครับ สั่งซื้ออะไรไปซ่อมเองตามคลิปได้นะครับ มาดูเรื่องของเจ้าตัวนี้นะครับ ยี่ห้อนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เพื่อนครับ ดูเรื่องของมอเตอร์นะครับ ใช้ได้เลยทีเดียวเอามาดูโครงสร้างข้างในนะครับไขน็อต2ตัวนะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าฝั่งนี้นะท่านเจ้าของก็อาจจะรื้อเบื้องต้นมาแล้วครับเห็นไหม แกะได้เลยครับเนี่ย นะฮะ รื้อแล้วก็ทำเรื่องของตัวเบ้าเสียบน็อตตรงนี้หวานนะครับ เพื่อนเห็นไหมหวานนะครับ อาจจะใช้ เครื่องมือหมุนหรือว่าหมุนแรงกันไปนะ พวกนี้เป็นพลาสติก เป็นพลาสติกยังไงเป็นพลาสติกเหนียวเหนียวเงี้ยเพื่อนครับพอเวลาเราหมุนหัว ตัวเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรหัวตัวนี้มันบานอ่ะ มันก็จะ ไม่ติดนะผม พอแกะมากันเพื่อนครับโอ้โหนะเมื่อกี้เราเสียบไฟนะเพื่อนครับดูนะ ดีที่มีช็อตเรานะดูนะครับผมไม่รู้ว่าสายไหนเป็นสายไหนนะเขาลื้ออะไรมาเราก็ลืมตรวจเช็คนะเห็นไหม แม่เผลอไปแล้วนะครับเห็นไหมมันหลุดลุ่ยออกมาหมดเลยไม่รู้สายไหนเป็นสายไหนเนี่ย เพื่อนครับกรณีแบบนี้มันไม่ใช่ว่า ผมเป็นช่างแล้วผมจะต้องรู้ทุกอย่างนะเพื่อนครับ แกะออกมาแบบนี้นะเวลาเพื่อนซ่อมไม่ได้ก็ต้องเอากลับคืนที่เดิมนะครับ ไม่ใช่ว่าแกะออกมาก็กระจายเลยนะครับ เพราะว่าอิเล็กทรอนิกส์แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับถึงเป็นยี่ห้อเดียวกันนะยี่ห้อแบบนี้อย่างนี้เลยนะครับแต่ก็ ต่างฐานการผลิตกันก็จะทำอีกแบบหนึ่งรูปแบบการผลิตอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ครับไหนต้องมานั่งไล่ก่อนนะครับว่าอะไรเป็นอะไรนะเนี่ยนะครับ นี่ครับเขาตัดสวิตช์ออกมาหมดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเพื่อนครับ มาดู มาไล่สายก่อนครับ นี่ครับ เอามาตัดสวิตช์แสดงว่าเขาก็ ซ่อมมาพอสมควรแล้วครับกรณีแบบนี้ แกะตัดแบบนี้นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาแกะตัดออกไปทำไมนะทีนี้ผมก็จะมา เอาตัวนี้เก็บไปก่อนนะครับไหนๆก็แกะมาแล้วครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผมก็จะเช็คในเรื่องของ สวิตช์ก่อนนะครับเพื่อนครับตัวนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของปรับ แรงดันมอเตอร์นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายต่อไปนะครับว่ามอเตอร์แต่ละอย่างมันเป็นยังไงนะอธิบายก่อนที่จะวัดก่อนก็ได้ครับมอเตอร์เครื่องดูดฝุ่นจะมี2ชนิดนะครับเพื่อนครับจะเป็นมอเตอร์ชนิดเป็นแบบ ตัวนี้เป็นมอเตอร์เป็นขดลวดกับเป็นผ่านมอเตอร์เล็กๆที่เป็นกลมๆนั้นเพื่อนนะเขาจะเรียกว่าอะไรผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของมอเตอร์นะครับ นี่ครับ มอเตอร์ใหญ่ๆแบบนี้เนาะ ที่พันขึ้นมานะเหมือนพวก สว่านหินเจียลูกหนูอะไรประมาณนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรท่านที่มีความรู้เรื่องมอเตอร์นะ แล้วก็มอเตอร์อีกแบบนึงก็จะเป็นมอเตอร์กลมๆเนาะ ประมาณนั้นเนาะ นะครับ เห็นไหม ทีนี้ชุดการทำงานของเขาเนี่ย นะชุดการทำงานของเขาเนี่ยมันออกมายังไงเนี่ยต้องไปไล่ แกะไล่แล้วนะเนี่ยสายเขาตัดมาในลักษณะนี้นะต้องไปแกะไล่ก่อนนะครับ ว่ามันเข้าไปยังไงนะครับ ไอเราก็รู้แต่ว่ากดลวดไปยังไงแบบไหนนะครับ มาตรฐานอิเล็กทรอนิกส์มันควรจะเป็นยังไงประมาณนี้นะครับ พักไปก่อนนะครับในเรื่องของตัวนี้มา ดูในส่วนที่เขาแกะออกมาครับว่า มันเป็นสวิตช์หรือเปล่านะครับทำไมเขาถึงแกะตัดออกมานะเหมือนครับ นี่ครับ <coughs> สีน้ำเงินนี้ก็คือสีน้ำเงินตัวนี้นะเพื่อนครับเนี่ยยังมีลายเก่าอยู่นะครับเป็นสีน้ำเงินของแรงดันไฟโดยตรงนะครับไฟวิ่งผ่านตรงนี้นะครับ ไฟวิ่งผ่านตรงนี้อันนี้คือน่าจะเป็นโหมดปิดนะครับกดออกมาเป็นเบอร์2นะ เนี่ย กดออกมาเป็นเบอร์2นะเพื่อนครับ เนี่ยแต่ผมดูแล้วมัน สวิตช์เขาน่าจะเสียนะจุดสัมผัสข้างในนะครับน่าจะเสียนะครับ เนี่ยมันได้ มาดูเรื่องของสีแดงก่อนนะ สีแดงเขาลองไหม คือเราจะเช็ค ว่า มันได้กี่เบอร์เห็นไหมเพื่อนนะเนี่ยมันจะต้องได้เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วกดอีกเบอร์หนึ่ง ต้องค้างอยู่อย่างนี้นะเพื่อนครับนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับนี่ครับ เป็นแบบนี้นะ ทีนี้มาดู ของเขาเนี่ยยังไม่ทันวัดเลยนะมันครับเนี่ยมันไม่มีต๊อกแต๊กเลยไปหมดสุดท้ายเลยนะครับ ก็มาดูหน้าสัมผัสข้างใน เดี๋ยวจะเปิดไฟให้เพื่อนๆดูนะครับหน้าสัมผัสข้างในนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยก็ได้ครับ เพราะว่าตัวนี้น่าจะช็อตจน พลาสติกมันสึกเวลาเพื่อนแกะดูให้ดีนะครับมันจะมีสปริงเด้งดึงนะครับต้องจับค่อยๆจับออกมา สปริงจะเด้งดึงเลยนะครับแล้วก็เผื่อท่านอยากจะซ่อมนะครับ เห็นไหมสปริงเห็นไหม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 เห็นสปริงไหมครับ นี่ครับเห็นไหม ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับนี่ฮะ มันก็จะเกิดการช็อตนะมันก็จะลูดไปลูดมาในลักษณะนี้นะเพื่อนครับเห็นไหม แต่ทำไมมันถึงไม่ลูดล่ะเพื่อนครับเพื่อนดูตรงนี้นะนี่ครับ นี่ครับ ตัวที่เลื่อนบังคับสูงต่ำนี่ครับเพื่อนครับตรงจุดนี้นะครับมันเกิดการช็อตไปนะเห็นไหมตรงจุดนี้ตรงแถวกลางนี่ครับ เนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเพื่อนครับ นี่ครับ เห็นไหม พลาสติกสูงต่ำตรงจุดนี้เห็นไหมเนี่ยมันเกิดการช็อตละลายเห็นไหมครับ นี่ครับ นะครับ จริงๆถ้าเกิดเป็นงานที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นงานที่มัน อย่างพวกฟิลิปนะครับ หรือว่าlesashaนะครับ หรือว่าแบรนด์ที่มัน มีชื่อโฆษณาทางทีวีอะไรเงี้ยเขาจะใช้สวิตช์เป็นหน้าสัมผัสอีกแบบหนึ่งซึ่งจะ รองรับกับตัวมอเตอร์แบบนี้ได้ดีนะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติก งานจีนธรรมดาราคาหลักร้อยธรรมดาทั่วไปเอามาใส่นะครับนี่ครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะ คงไม่ต้องวัดนะครับที่แรกผมว่าจะวัดนะทีนี้ผมก็จะไปเอาสวิตช์นะครับ ตัวนี้แรงดันไฟเท่าไหร่ แรงดันไฟที่250โวลต์นะครับ13 แอมป์นะครับ13 แอมป์ เดี๋ยวไปเอาสวิตช์มาใส่ เอาละกันไหมครับผมก็มีสวิตช์ตัวใหม่มาเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วก็ รูปทรงตัวเดียวกันนะครับเหมือนกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับเพื่อนครับ ทีนี้ มาวัดนิดหนึ่งครับ วัดเรื่องของสวิตช์นิดหนึ่งนะครับเพื่อนครับ สวิตช์ก็ง่ายมากครับวัดไปที่ย่านวัดไดโอด นะครับ ตอนนี้ เราปิดไปที่เบอร์0นะครับเบอร์0ก็ วัดไปนะฮะ เห็นไหมไม่มีเสียงนะครับ พอเราปรับมาเบอร์1ปั๊บเบอร์1เบอร์1คือตรงนี้นะครับก็จะ มีเบอร์1ทำไมไม่ติดอ่ะนะ ขึ้นค่าแล้วครับ น่าจะจุดสัมผัสไม่ดีด้วยเดี๋ยวนะครับทิ้งไว้นานนะครับ เปิดนิดหนึ่งนะครับ เวลาเชื่อมสวิตช์แบบนี้นะครับจะเชื่อมนานนะครับเชื่อมนานนี่คือเสียอะไรนี่ครับ จุดสัมผัสได้แล้วนะครับ เบอร์3นะครับ เนี่ยเบอร์3เลยนะ ลงนะครับ หน้าสัมผัสไม่ได้นะครับ หน้าสัมผัสยังไม่ได้ ตัวนี้มันเป็นรุ่นที่ไม่มีฝาปิดตรงจุดนี้นะครับเวลาเราผมเก็บเป็นที่ตัวผมเองนะเก็บแล้วก็ ทิ้งไว้เลยมันก็ฝุ่นคราบฝุ่นลงไปนะครับ เบอร์2เบอร์3เนี่ยได้แล้วครับ เดี๋ยวเปิดปิดบ่อยๆก็ใช้ได้ครับสปริงมันเด้งนิดนึงนะครับ น่าจะได้แล้วเดี๋ยวผมจะลองต่อลองดูนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ก็เปลี่ยนตัวใหม่ครับ เอาละกันเหมือนครับตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนสวิตช์ตัวใหม่นะครับนี่ครับสีแดงที่เราวัด ผ่านทุกอย่างแล้วนะผมก็ทำความสะอาด ฉีด น้ำยาล้างแผงวงจรเข้าไปข้างในนะก็ผ่านหมดทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวซูมลงมานะครับก็ปรากฏว่าเดี๋ยวจะเสียบปลั๊กให้ดูนะเสียบปลั๊กให้ดูนะ ปลั๊ก โอ้ เสียบปลั๊กให้ดูนะครับ1 2 3นะครับเสียบไปเลยนะปลั๊กไฟแดงๆนี่นะ ปั๊บ ฝืนไฟเอามันเปิดอยู่แล้วเนี่ยครับเพื่อนๆครับเห็นไหมเปิดอยู่แล้วครับ นะครับ เบอร์2นะครับลมร้อนไม่ต้องครับ เพราะว่าดูที่ตัวนี้เป็นหลักนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแชร์ให้เบอร์2นะครับ เป็นตัวจ่ายไฟให้เบอร์2ตอนนี้ ไม่ทำงานนะครับ สาเหตุอะไรที่ไม่ทำงาน <coughs> มันเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ ผมเจอตัวนี้นะครับ เห็นไหม โอ้โยงมา อาจจะหักมาไม่ได้นะหักมาเดี๋ยวเสียนะครับ ตรงจุดนี้นั่นเพื่อนครับนี่ครับค่า C ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับดำปีเลยนะครับ เกิดจากC ตัวนี้น่าจะเสียนะครับ ไม่เสียก็ R เสียนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันจะมี R คอมตัว C อยู่ตรงนี้ไงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเช็คเรื่องของแรงดันไฟที่มันมาเกินมาผิดมาพลาดอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ R เสียนะครับ เพราะว่าลายวงจรเนี่ยต่อถูกทุกอย่างนะครับ ลายวงจรต่อถูกทุกอย่างเพื่อนเห็นไหม สีน้ำเงินเนี่ยอันนี้ดีนะที่เขาตัดเหลือสีไว้ให้ดูนะครับ จะได้ไม่ไล่ไม่งั้นผมต้องถอดมอเตอร์มาไล่เรื่องของระบบไฟนะครับนี่ครับ เห็นไหมสีน้ำเงินก็คือขั้วไฟตรงจุดนี้นะครับ สีดำก็คือไฟจ่ายไปมอเตอร์นะครับ ส่วนสีดำเล็ก สีดำเล็กก็คือตัวนี้นะครับเพื่อนครับเนี่ยดำเล็กนะครับ สีแดงนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินที่มาฝั่งของมอเตอร์นะครับ ผมก็เอารวมไว้3เส้น ตรงจุดนี้นะรวมไว้ด้วยกันแล้วก็เชื่อมออกมาเป็นเส้นเดียวมาอย่างนี้นะครับ ทำไมถึงทำแบบนี้ เพราะว่า หน้าสัมผัสตัวนี้ถ้าเกิดเรา3เส้นมารวมบางทีเดี๋ยวเส้นหนึ่งดีดบ้างอะไรบ้างพูดง่ายๆสวิตช์แบบนี้ เชื่อมนานไม่ได้ เชื่อมนานมันจะ ร้าวลงมานะครับร้าวลงมาด้านล่างทำให้เกิดได้รับความเสียหายครับ เพื่อนต้องเชื่อมเร็วๆนะเชื่อมปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดไปแล้วใช้ความร้อนเร็วๆนะครับ <coughs> เวลาเชื่อมก็ห้ามขยับครับเพราะขยับมันเป็นแท่ง มันเป็นโลหะที่มันเสียบอยู่ พลาสติกไงพอเราเชื่อมมันจะร้อนลงมานะพลาสติกมันก็จะ หลวมนะครับ เราเชื่อมแล้วเราอย่าขยับเลยนะครับ นิ่งๆนะครับ แล้วก็รอให้มันแห้งพลาสติกก็จะแห้งเหมือนตะกั่วนั่นแหละครับพูดง่ายๆนะครับอย่าเชื่อมใช้ความร้อนมาก ตัวนี้ <coughs> C เสียสาเหตุอะไรที่มัน C เสียนะอธิบาย เผื่อเพื่อนๆจะเจออาการแบบนี้ <coughs> ตัวนี้ถ้าเกิดผมจะเปรียบเทียบ ให้เพื่อนๆดูก็คือว่าสวิตช์เนี่ยเกิดการลัดวงจรเห็นไหมมันไม่ดังป๊อกแป๊ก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 เลยนะครับ ลัดวงจรก็คือว่า สวิตช์ตัวนี้หน้าสัมผัสเบอร์1กับเบอร์2มันมาค้ำอยู่ตำแหน่งนี้ปกติสวิตช์มันจะต้องเป็นอย่างนี้ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดเราเปิดเบอร์0มันก็จะง้างขึ้นมาครับพอเราปรับล็อก เบอร์1นะครับ ความนูนของตัวพลาสติกที่อยู่ข้างในมันก็จะกดมาอย่างนี้เบอร์1นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ พอเราปรับเบอร์2มันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเบอร์ไอ้เจ้าตัวนี้มันก็จะ ยกขึ้นนะครับ มันจะดีดขึ้นมานะครับดังนั้นการปรับแรงดันไฟก็จะมีค่า R คอมแต่ทีนี้เขาน่าจะใช้ค่า R คอมอยู่ข้างในนะครับ ถ้าเกิดเป็นงานจีนทั่วไปก็จะมี R คอมอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะคอมอยู่นะครับทำให้มันเบามันแรงได้นะครับ อยู่ข้างในนะ ทีนี้พอมันโดนกัน สองขั้วมันโดนกันอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับ จะอธิบายไงเพื่อนเห็นพัดลมฮาตาริไหมอย่างเงี้ย เบอร์หนึ่งกดลงมาเนี่ยเบอร์สองเป็นอย่างเงี้ยตอนนี้เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองมันกดพร้อมกันอยู่นะครับ กดพร้อมกันอยู่ พอกดพร้อมกันอยู่ไอเนี่ยไอเจ้า C ตัวเนี้ยเนี่ย C ตัวเนี้ยนะครับก็เป็นตัวเช็คแรงดันไฟที่มันผิดพลาดแบบนี้นะครับทำให้ตัวเขาเสียนะนี่อธิบายให้เข้าใจแบบง่ายๆนะครับ ก็จัดการเปลี่ยนหาค่า C ตัวนี้มาเปลี่ยนนะเพื่อนครับ เอา C ตัวนี้อธิบายอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ดูค่ามันจะมีตัวหนังสือเล็กๆบอกอยู่นะครับเพื่อนครับตัวนี้ ใช้อยู่ที่ 0.22 นะเพื่อนครับโอ้ 0.22 นะ ในอะแดปเตอร์น่าจะพอมีนะ 0.22 ครับ นี่กันเพื่อนครับ C พวกนี้มันจะ ก็จะอยู่ในพวกชุดแรงดันไฟ แรกๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบอร์ด ของกล่องดิจิตอลอะแดปเตอร์ที่มันดีๆหน่อยก็จะมีค่า C พวกนี้อยู่ มันก็จะมีค่าบอกอย่างตัวนี้นะเพื่อนครับเห็นไหม 0.1K นะครับ 275 โวลต์แบบนี้ครับ เพื่อนก็ไล่ดูให้มันตรงนะครับตัวนี้มัน เล็กใหญ่ไม่เป็นไรนะเพื่อนครับขอให้มัน ค่าไมโครฟารัดมันอย่าเกินนะครับเพื่อนครับตัวนี้ 0.15 นะครับ 250 โวลต์ อันนี้ถือว่า ใหญ่ใหญ่ก็เพื่อนก็ดูบางทีมันใหญ่มันจะ เข้าสล็อตของเราไม่ได้ครับเพื่อนครับตัวนี้นะครับดูที่ ต้องขยับโอเคครับตัวนี้น่าจะพอเป็นไปได้ นะครับเพื่อนครับ ค่า R เดี๋ยวก็ นะครับเพื่อนๆครับแต่ละตัวก็จะมี ค่า R เห็นไหม ค่า R มันจะมีวัตต์ของเขาเพื่อนจะสังเกตว่าค่า R สองค่านี้ตัวเดียวกันเลยนะเพื่อนๆครับนี่ครับน้ำตาลดำเขียวอันนี้ก็น้ำตาลดำเขียวนะครับแต่ว่าตัวนี้จะวัตต์มันจะเยอะกว่านะครับเป็นตัวใหญ่กว่านะครับจะสังเกตว่าคอมค่า R เขาใช้ ตัวเดียวกันหมดเลยนะไม่ว่าจะเล็กใหญ่ ถามว่าแล้วตัวเล็กเอาตัวใหญ่ไปใส่ได้ไหมมันก็ใส่ได้กันเหมือนครับไม่ได้มีปัญหานะครับ ใหญ่ก็ทนกว่านะครับ แต่ว่าการตัดของเขาก็จะ ช้ากว่า ผมก็ ตัวไหนล่ะตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเอาไปใส่ ต่อสายอะไรไปคร่อม R เหมือนเดิมครับผม เพื่อนๆครับตอนนี้ก็ เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยนะเพื่อนครับก็เป็นลักษณะนี้ครับนี่ครับก็จำครับเพื่อน ตัวนี้เชื่อมมาตรงนี้ตรงนี้ก็คร่อมมาที่เดิมนะครับก็เป็นลักษณะนี้นะเพื่อนครับ ทีนี้เราจะมาลองดูครับว่า กรณีที่ ลายวงจรมันครบแล้วมันจะเป็นยังไงครับใช้ได้ไหมมอเตอร์แบบนี้จะแรงไหมส่วนมากมอเตอร์ลักษณะนี้จะใช้ตามพวก ร้านทำผมนะถ้าเกิด ไดร์เป่าผมดีๆก็จะเป็นมอเตอร์ลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวมาลองเครื่องกัน เดี๋ยวผมจะ on สวิตช์อยู่ที่เบอร์1นะครับ เดี๋ยวตัวนี้เป็นเรื่องของ อันนี้ความร้อนปิดไปก่อนครับ on สวิตช์ก่อน on สวิตช์ที่เบอร์1นะครับ จะสังเกตว่าอย่างนี้นะเป็นเบอร์1นะครับ จับแตะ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 นะแล้วก็จับไปนิดนึงครับเพราะว่ามอเตอร์แบบนี้มันแรงมันแรงนะ ลองดูนะครับ1 2 3แตะแตะนะครับ หมุนแล้วเพื่อนครับเห็นไหม นี่ขนาดเบอร์1นะครับ นี่ครับ ต่อไปเบอร์2นะครับ นี่ครับเบอร์2นะครับ เพื่อนดูนะ โอ้โหแรงมากครับนะครับ นี่ครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับเพื่อนครับ ใช้ได้แล้วครับเพื่อนครับนี่ครับ ตัวนี้ สีแดงเนี่ยเป็นตัวตัดสวิตช์ไฟเฉยๆนะเพื่อนครับ ตัดเห็นไหมจะเป็นตัวตัดลมร้อนนะครับพอเรากดมา ก็จะมีตัวควบคุมนะครับตัวควบคุมตัวนี้นะครับ ก็จะมีค่าอยู่นะเพื่อนครับตรงนี้นะครับเป็นตัวควบคุมไม่ให้มันร้อนนะครับตัวนี้ใช้ประมาณ1วัตต์นะครับในการควบคุม ได้จะประกอบแล้วกันเพื่อนครับก็น่าจะเป็นอันเสร็จแล้วครับที่แรกนี่ว่าเป็นที่ รุ่นนี้มันจะ มีฐานเขาเรียกว่าฐานมันจะเป็นเหมือนตัว เวลาเราซ่อมพวก สว่านหินเจียนะมันจะมีจุดฐานนะครับบางทีฐานหมดก็มีนะถ้าเกิดวัดสวิตช์วัดสายอะไรทุกอย่างผ่านหมดแล้วนะ เพื่อนก็ดูฐานนะเปลี่ยนฐานอย่างเดียวนะครับเวลาไม่แรงก็เปลี่ยนฐานนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จทุกอย่างกันเพื่อนครับเข้าที่แบบนี้เนาะ เห็นไหมครับ กดเทสดูนะครับ ตัวของเขาเนี่ยก็เริ่มจะไม่ค่อย นี่เท่าไหร่ก็คือตามอายุการใช้งานนะเพื่อนฟังเสียงนะครับมันคือว่ามัน สปริงหรือว่า พลาสติกต่างๆมันก็เริ่มจะ ตามสภาพนะเสียก็ค่อยมาเปลี่ยนใหม่นะครับผมปิดไปนะครับ เรื่องของลมร้อนลองไปเพื่อนก็อาจจะไม่รู้ว่าร้อนนะครับ เบอร์1นะครับ แรงมากครับนะครับ แรงเลยทีเดียวครับเบอร์2นะครับ ปิดนะครับ เรื่องของลมร้อนก็ใช้งานได้ปกติครับผมเทสเรียบร้อยนะครับใช้งานได้ปกตินะครับก็เป็นการซ่อมไดร์เป่าผมนะครับยี่ห้อของ King Power 6200 นะครับ นี่ครับสวิตช์เสียนะสัมผัสเสียนะครับสวิตช์2เบอร์โดนกันนะ C เสีย R เสีย ก็เป็นแบบนี้นะครับ ลองทำตามนะครับเพื่อนครับชอบก็กดถูกใจกด Subscribe กดติดตามช่องครับ